Tidak kuduga semua terjadi. Kau telah ingkar janji.
Kini kau telah pergi, aku sendiri.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ทู และวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า
Zanis.
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครอย่าง Zanis นะครับได้ถูกบรรจุไว้ในฮีโร่ RankF ของตำรา Doyser นะครับสำหรับสาวก Zanis ก็คงจะเฮ้ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ยทำไมให้ Zanis ผมอ่ะอยู่ในตำแหน่ง RankF อีกแล้วอ่ะสองซีซั่นแล้วนะเนี่ยและวันนี้แหละครับเราจะทำให้รู้นะครับว่าฮีโร่อย่าง Zanis นะครับไม่ควรบรรจุไว้ที่ RankF นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้ผมจะเล่นได้โหดสัตว์รัสเซียสักแค่ไหนนะครับทุกคนในส่วนของเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปะไว้ที่ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง เค ทู นะครับถ้ากดแล้วยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นขวานฟาร์มนะครับผมก็จะเน้นอึดนะครับดูจาก rune ที่ผมใส่มานะครับจะเป็น rune เจาะเกาะแล้วก็เน้นอึดมีเกาะแล้วก็มีเลือดเล็กน้อยนะครับตอนนี้ผมเจอป่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเลียวมานะครับพูดถึงก็เจอกันซะเลย หวดไปหนึ่งที ไวโอต่อครับโอ้โหเลียวมา โอ้โหไปไม่ถึงเออนี่นะโจ๊กยิงได้นะครับออกมาก่อน Zanis นะครับเป็นตัวละครที่ต้องการไอเทมนะครับพยายามรีบฟาร์มนะครับผมรีบเร่งเงินหาตังค์ให้ได้ไวๆนะครับตัวเขายิ่งมีไอเทมนะครับจะทำให้ตัวเขายิ่งโหดเลยนะครับ Zanis ตัวนี้ลุยลุย dark ครับลุย dark
An ally has been defeated.
อ้อมหลังไวโอครับ ทาชิ โอ้โหโดนโจ๊กยิงตายก่อน ผมกลับบ้านกันนะครับ
An enemy has been defeated.
มังกรเพื่อนเบลดัมเออ ผมได้เบลดัมยืน offlane ชนกับโอเมนนะครับดูดิครับ Zanis ตัวละครก็ rank F อยู่แล้วยังจะได้ offlane มาเป็นเบลดัมอีกโอ้โหสุดยอดจริงๆครับเกมนี้ ขนาดตีมังกรยังโคตรช้าเลยอะโอ้โห RankF กูเริ่มจะเชื่อแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ wave กลางครับ เลนล่างนะน่าจะไดไม่น่าไดผมดักดีกว่าครับ โตโร่มาโตโร่เหรอโอ้โหแข็งปักเลยออกก่อนครับ เลนกลางไปไหน โอ้โหไม่น่าทันละ โอ้โหแล้วดูเลือดไบโอดิครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดฟ้าก่อนแล้วกันนะครับผม ว่าเหมือนป่านะครับจะอยู่เลนบนกับบอลดัมนะครับ จังหวะนี้เสร็จเรียบร้อยบูหวานหวาน creep เล็กต่อแล้วกัน เวลาตัด creep เล็กอย่าอย่ายืนออกจากพุ่มนะเพราะว่า creep เลนมันเดินมาอยู่ครับเดี๋ยวมันจะเห็นนะครับว่าเราอยู่ตำแหน่งตรงนี้ โอเคครับฟาร์มต่อครับ Zanis อย่าลืมนะครับว่าตัวมันต้องการ item นะครับท่องไว้ในใจเลย ยิ่งมี item ยิ่งโหดครับตัวนี้ ฟาร์มไปครับผม มังกรต่อครับ blue buff red buff เสร็จก็มังกรครับ กันไว้นะ กันไว้กันไว้เพื่อน โอเคครับก็ได้มังกรเป็นตัวที่สามพันแล้วครับผม wave กลางต่ออีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบ ดักตรงกลางครับไม่มีก็เคลียร์ wave กลางอีกรอบนึงครับ wave กลางนี่ mage ไม่ต้องเอานะครับป่าขอแล้วกันครับเล่นเงินเหมือนเดิมแล้วก็ไป blue เหมือนเดิมครับผม อ่าอ่าอ่า เสร็จดีครับโอ้โหวิ่งออกครับแจ๋วแจ๋วครับ blue ตัวที่สองสองพันนะครับ แล้วก็ Dark Slayer ครับ Dark Slayer นี้ตัวที่สี่พันนะครับ เอาไปแล้วสี่พันตัวครับ เอาให้มันรู้ไปนะครับว่าทีมเราจะเกิดสักแค่ไหนครับ เฮ้ยเพื่อนกันเฮ้ยตัวโลมันเห็นแล้ว แล้ว Dark Slayer มีผมกับลิเลียน่าอยู่สองตัวนะครับเนี่ยฝั่งมันมาสามแล้ววิ่งออกก่อน เอาเอาละวะคิวตูเลนโดดลงมาแล้ว เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับโชว์เทพหน่อย
An ally has been defeated.
ปัดหนึ่ง skill กด punish เรียบร้อย ไล่หัวโตโร่ต่อครับช็อตนี้ไปไหนไปไหนโอ้โหถ้าจะไปขนาดนั้นก็ปล่อยมันเถอะครับ แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อครับผม creep เล็ก creep ใหญ่เก็บให้หมดอย่าให้เหลือครับเอ้ buff แดงเกิด แดงเกิดก็สั่งเวยแดงต่อครับผม ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะตรงกลางเดี๋ยวรอผมก่อนได้ไหม
An ally
โอ้โหเหลือบอลดัมวิ่งกลับตัวเดียว โจ๊กเกอร์ก็แยกทำล่างอยู่นะครับไม่น่าไม่น่ามีไฟนะตรงกลางเพราะยังไงคนเราก็น้อยกว่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับเก็บฟ้าต่อครับ creep เลยครับ โอเมนจะมาเหลาป้อมบนเราเหรอยากเลยนะ จะเอ๋เป็นไงผมมาแล้วนะอย่าอย่านะ โอเคครับเดี๋ยวซุกพรุ่งนี้นะครับ โอ้โหสามตัวสามตัวนะสามตัวใจเย็น เคลียร์ wave ก่อนเคลียร์ wave แล้วผมถอยเลยนะ อ่าลีเนน่ากับ บอลดัมมานะครับยังไง ไม่เอาผมขอเคลียร์ wave กลางก่อนนะอย่าเพิ่งบวกนะ เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปโอเคครับ วิ่งกลับไปสวนได้ไหมเนี่ย โตโร่เหรอโอ้โหตูเลนมาอีกวิ่งออกดีกว่าครับทุกคน อยู่ทำไมล่ะทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นแทนแล้วกันครับ โอเคครับตัดบูต่อครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงไปเอาคีปที่เลนล่างนะครับ ทาชิมาด้วยแบ่งตังกันไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาคีปบ้านเราต่อครับผมฟาร์มอย่างเดียวครับฟาร์มอย่างน่าเลือดครับผมฟาร์มไงก็ได้ให้ตัวเองของเต็มนะครับ จะเจอกันแน่นอนครับ late game ตอนนี้ผมได้ถึงโอมิอาวแล้วนะครับต่อไปจะขึ้นเป็นตัวไฟเดทูธหรือว่าดาบแดงนั่นเองนะครับ โทโร่เหรอโอ้โหโทโร่โดดหลุมมาตรงนี้ก็เสร็จดีหวดเข้าไปหนึ่งทีหวดสองสามสี่ห้าเรียบร้อยครับ ก็เป็นการ kill ของเพื่อนนะครับไม่ใช่ของผมนะครับผม ฆ่าให้ตายก็ไม่ได้ kill ไว้โดนลัด โดนลัดเกือบทุกตัวเลยวะโอเมนเจอกัน โอ้โหตึงในป้อม ยังไงมาดิ รวยกว่านะ อือ เอาละวะจะไปไหนวะเมาดัม ไป อืมอืมอวดขี้ไปได้นะ อืมก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าคีปเป็นตัวรับแทนโอเมนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องสนใจอดีตครับเดินหน้าต่อครับผมฟาร์มต่อครับ แดงตัวนี้ก็ขออีกแล้วกัน อืมเดี๋ยวมามึงแทงไขวะนะเพื่อนโอ้โหบอลดัมไม่รอดละ โทษทีบอลดัม นายจะไม่ตายฟรีเขี่ย wave กลางอ้าว flicker มาเลยเหรอวิ่งหนีนะตามมาดิ ตามมาตามมาสามตัวเหรอมามาโอ้ โหดูความเร็วของ Zanis Thunderbird มาพันแปดแปดห้าก็ไม่เข้าครับผม ผมบอกเลยถ้า Thunderbird คุณไม่ได้เหลือเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดนะคุณโดน Thunderbird ไม่แรงหรอกครับบอกเลย แล้วก็มาทำหน้าที่ของเราต่อครับ หน้าที่ของเราคืออะไรครับฟาร์มป่าเหมือนเดิมครับผมเร่งเร่งของนะครับ เฮ้ยแดงแดง เฮ้ยหลุมเล็กอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย ตัวนี้ก็จะมีทาชินะครับโซนอยู่ตรง buff Dark Slayer นะครับลีเนน่าอยู่ตรงเลนกลางแล้วผมก็ขอฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มให้ครบทุกหลุมเลยครับ คุณพยายามอย่าให้เหลือ creep ของเรานะครับฟาร์มให้ได้ทุกหลุมแล้วก็ฟาร์มให้ได้มัน ให้ได้ stack ขวานนะครับให้ครบสามสิบนะ โอเคครับตอนนี้ขึ้นเป็นดาบปกติสองเล่มแล้วนะครับผมแล้วก็ฟาร์มต่อไปครับ ดาบแดงยังไม่มาเราจะไม่หยุดฟาร์มนะครับผมต่อให้ดาบแดงมาเราก็ไม่หยุดฟาร์มครับเราจะเอาก่อเกิดด้วย โอเคป้อมนี้ขอแล้วกัน ตีตีตีโอเคครับผมโอเมนไวโอโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวไวโอมาเคลียร์ creep กลาง จ้าเอ๋ไปไหนก็สองโอ้โหตายเลยเหรอวะเนี่ยแรงไปไหม เรียกโดนแค่ปลายทวนนะครับเนี่ยล่วง มังกรเพื่อนมังกร ตัวที่สามสามแสนแล้วนะครับผมผมเก็บมังกรตัวนี้ครบสามแสนตัวแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราโอ้ยเพื่อนอะไรล่ะเพื่อนนะครับผมเพื่อนร่วมทีมของเราจะรวยไปพร้อมกับเราแน่นอนครับถ้าเราเอามังกรบ่อยๆ โอ้โหเพื่อนแล้วเลนล่างก็ไปเล่นกันโอ้โหเรียบร้อยบอลดัมกูนอนลงไปกองแล้วทาชิไม่น่ารอดโอ้โหโดนโอเมน แล้วก็เหลือแค่ลิเลน่ารอดแค่ตัวเดียว โอ้โถเอ้ย
Your tower has been destroyed.
บนไว้เหี้ยมึงจะเดินลงมาล่างทำไม
ก็ผมจะมาช่วยลิเลน่ากันไงคุณไม่เข้าใจเหรอว่าลิเลน่ามันกันคนเดียวไม่อยู่หรอกแล้วคุณจะไปตายทำไม
ควายเหี้ยงู แต่แทน แทนที่จะดัน ไอ้โง่ เดินมามึงมาช่วยเหี้ยอะไรมึงอยู่ ควาย
แล้วดูคำพูดคำจาเขานะครับคนนี้ สถานการณ์ที่ย่ำแย่ตอนนี้นะครับผมจะทำการ ป้องกันฐานให้ดีที่สุดเพื่อที่คุณจะได้ไม่แพ้แล้วคุณจะไม่ได้บ่นคนอื่นนะครับผม อยู่เงียบๆครับเดี๋ยวผมทำทุกอย่างเพื่อทีมเองครับ
เหี้ยหัวควายทั้งมึงควาย
ไม่เน้นคำพูดเน้นการกระทำมากกว่าเป็นไงล่ะไอ้หนู ไม่โหดหรอกดูเอาแล้วเสียงมึงจะเป็นอะไรวะเนี่ยโธ่แล้วเดี๋ยวผมขายกอเกิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อเคียวแล้วกันครับกันกันพลาด สกอร์ตอนนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับสาม สอง เก้าฆ่าไปสามตายไปสองแล้วก็ assist ไปเก้าตัวนะครับดูเอานะครับว่าตอนนี้ผม assist เยอะแค่ไหนนะครับทุกคน ก็ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วโอ้โหเข้าไปได้ป้อมเขาด้วย แล้วผมจะอยู่ทำไม หวดมีโตโร่หนึ่งสองสามสี่หกไปสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยเรียบร้อยวิ่งออกมาตั้งหลักก่อนเพื่อนโอ้โหดูครับดูแค่โตโร่นะครับโดนปลายหอกผมถึงกับลงไปนอนอีกแล้วอ่ะทุกคน สนิมมันแรงมากเลยนะคุณจะให้ระบุมันไปอยู่ RankF นี้มันมันไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวดูช็อตนี้นะครับ เหมือนจะเห็นตัวเลนแวบๆนะจะเดินออกมาหรือเปล่าโอ้ยอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ย หวดไปดิตีโอ้โห เฮ้ยเกือบตายโอ้โหได้บารมีหลวงปู่บวกครับผม โอเคครับรวมรวมพลังการเอา Dark Slayer ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดสักหน่อยครับเดี๋ยวโดน Dark Slayer ทุบตายนะครับโอเคลุย เอาเพื่อนเอาไป Dark Slayer ตัวที่สี่แสนห้าแสนแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ครบห้าแสนพอดีครับ โอเคครับ ทีนี้เกมน่าจะเล่นง่ายแล้วนะ เพราะว่าเราเอา Dark Slayer มาเป็นที่เรียบร้อย และแล้วเราก็ไป เดี๋ยวเราไปจบกันตรงกลางเลยแล้วกันครับผม ไปป้องกัน Dark Slayer เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นก่อเกิดนะครับ แล้วก็จะซื้อเคียวไว้ล่วงหน้าครับ กันตาย โอเค ลุย โอ้โห บอลด้ามึงหุบใครวะนะ เสียหุบไปแล้วหนึ่ง step นะครับผม โตโลโดเข้ามา เดี๋ยวผมเล็งก่อนนะ ทุเรนไม่ถึงว่ะ อย่างเชิงก่อนนะ อย่างเชิงก่อน ไวโอ ไวโอ โอ้โห ไม่ถึง โอ้โห โอ้โห หนีดิ อือหือ ไม่ถึงอ่ะ เอาโตโลก่อนแล้วกัน โอ้โห โตโลยังยังล่วงแล้วผมอ่ะ เอาดิ เอ้ย อ้า โอ้โห เรียบร้อย แล้วคุณจะเอากับผมไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มีก่อเกิด เคียวมา ขึ้นเคียวมา ไวโอเหรอ ไวโอ ไวโอ อยู่ไหน ไวโอ ไวโอ โห อันตีชุดเดียว โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับผม จบบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Zanis RankF ของเราวันนี้ โอ้โห victory ด้วยนะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า โอ้โห ก็ได้มาอีกหนึ่งดาวครับ Commander สาม สองดาวนะครับผม โอ้โห แล้วแล้วเราก็ได้ เอ็ม วี พี มาด้วย damage สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคน ดูนะครับว่า Zanis RankF มันโหดแค่ไหนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆเลยครับ แล้วจะเป็นตัวอะไรในคลิปต่อไปนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ